สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ YouTube Povsophy มาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมืองตำบลคลองเปงครับผม โอ้โหหนีไปหมดเลยเสียงดังไปหน่อยนี่แหละ เสียดายมากเลยครับตรงนี้ กำลังได้ภาพสวยๆแล้วครับหนีไปหมดเลยครับพ่อแม่พี่น้องเหลือตัวเดียว ตัวสองตัวเลยแหละ โอ้ยตะกี้ภาพสวยงามมากเลยครับนี่ ไม่ได้เราเสียงดังๆน้อยมันหนีไปหมดเลย สักพักหนึ่งมัน มานอนอีกแล้ว มันอยู่ตามท้องถนนเนี่ยรถวิ่งเข้ามามันบินหนีหมดรถเขาวิ่งเข้ามาบินหนีหมดเลยแหละ ต้นไม้มันอยู่ติดถนน เจอตัวไหนหนีหนีตัวไหนไม่หนีไม่หนีเลยครับคุณผู้ชม โดยตัวที่ไม่หนีก็มีนี่ครับนี่ เยอะแยะเลยครับคุณผู้ชมนี่ มีตัวไหนหนีหนีตัวไหนไม่หนีก็ไม่หนีครับคุณผู้ชม ต้นไม้มันติดถนนเวลารถวิ่งขึ้นมาบินหนีวิ่งขึ้นมาบินหนีแต่ต้นไม้มันใหญ่แหละ แล้วก็มันมานอนนี่เยอะนี่เนี่ย มานอนเยอะหลายตัวเลยแหละ มืดนิดน้อยมันวิ่งบินมานอนเหมือนเดิมแล้วมืดน้อยบินมานอนแล้ว เนี่ยกิ่งไม้ที่มันนอนครับคุณผู้ชม เนี่ยดู ตัวใหญ่ๆเลยครับคุณผู้ชมเนี่ย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ ตะกี้มันเยอะแต่ผมเดินลงเข้ามาบินหมด แต่เราไม่ได้ไปทำลายเขา เราแค่มาทำสารคดีเกี่ยวกับนกปากห่างเฉยๆเนี่ย เรื่องเรื่องมันติดถนนด้วยมันมาเห็นรถเข้ามามันบินรถเข้ามามันบินไปแล้ว เยอะเลยครับนกปากห่างครับคุณผู้ชม เยอะเลยครับตรงนี้แหละ นู่นฝั่งทางนู้นก็มีครับคุณผู้ชมนู่น อันนู้นปูน ซี พี ไอ ครับคุณผู้ชมนู่นปูน ซี พี ไอ มีโรงงานลงปูนของเขา แต่เนี่ยนกปากห่างมันมานอนไกลๆนี่แหละเยอะเลยเนี่ย เป็น ฝูงเป็นนี่แหละ เยอะ มาเยอะเลยครับคุณผู้ชมนี่ ดูไปโอ้โหงาม งามสุดยอดเลยครับคุณผู้ชม เสียดายนี่ผมถ่ายในโทรศัพท์ผมไม่ได้ถ่ายผมไม่มีกล้องถ่ายมีกล้องถ่ายโอ้งามขนาดไหนไม่รู้ แต่ในผมถ่ายในโทรศัพท์ธรรมดานะครับ ถ่ายรูปตามโทรศัพท์ธรรมดานี่แหละ ไม่มีกล้องไม่มีอะไรถ่ายให้สวยงามเลยไม่มีนะครับ ถ่ายเป็นโทรศัพท์ธรรมดาเลยครับ นี่ดู ปูนสีไปตัวนี้แล้วก็นก สีดำๆแล้วเป็นนกกาน้ำครับคุณผู้ชม นกกาน้ำเยอะเลยนี่ อันนี้สองตัวนี้มันนอนตรงนี้ประจำเลยครับมันไม่ไปไหนเลยครับมันนอนตรงนี้ประจำเลย ตรงนู้นก็เยอะ ตรงนี้ก็เยอะ มองเห็นชัดเลยครับ เยอะเลยครับคุณผู้ชม มองไปตรงไหนมีแต่นกทั้งนั้นเลยตรงนี้แหละ เป็นธรรมชาติสวยงามมากเลยครับ เนี่ยผมมาถ่ายทุกวันทุกวันนี่แหละตอนเย็นๆมาผมมาถ่ายเนี่ยตรงนี้แหละ เยอะเลยครับ เพราะมองไปมันสวยสวยดีครับคุณผู้ชม สวยงามมากเลยครับ นี่ โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับคุณผู้ชม โอ้โหดูตัว โอ้โหดู คุณผู้ชมเอ้ยดูสุดยอดเลยเนี่ยดูไปมีแต่นกงามงามทั้งนั้นเลยเนี่ย นกเยอะ เยอะจริงๆครับคุณผู้ชม โอเคครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม